สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับก็กลับมาต่อกันเรื่องราวของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกันเนาะเรื่องราวใน EP นี้นะครับสำหรับผมมันน่าสนใจมากๆเลยแหละคือมันจะเป็นเรื่องราวในช่วงฤดูกาล 1994 ถึง 1995 ในตอนที่พวกเขาถูกแบล็กเบิร์นโรเวอร์ขึ้นมาท้าทายอำนาจเนาะและมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจิตวิทยาที่อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขาได้เล่นใส่เคนนี่ ดัลกลิช หรือเหตุการณ์ในตำนานอย่างกังฟูคิกของเอริค คันโตนาและก็รวมถึงจุดกำเนิดของเด็ก 6 คนที่ในอนาคตพวกเขากำลังจะถูกเรียกว่า Class of 92 และก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับเหมือนเดิมเลยเนาะรบกวนด้วยนะครับเข้ากันมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมด้วยนะครับและเดี๋ยวเราไปรับฟังกันได้เลยครับ ในฤดูกาล 1994 ถึง 1995 สื่อทุกสำนักก็คาดการณ์ไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าฤดูกาลเนี่ยมันจะเป็นการแย่งแชมป์กันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและก็แบล็กเบิร์นโรเวอร์ของเคนนี่ ดัลกลิชในเกมยกแรกครับมันคือเกม Community Shield ที่แมนยูสามารถเอาชนะไปได้ก่อน2-0 แต่พอเปิดฤดูกาลมาแล้วอ่ะแบล็กเบิร์นโรเวอร์เริ่มต้นได้ดีกว่าพอสมควรเลยแหละ7นัดแรกพวกเขาชนะได้5เสมอ2และยังไม่แพ้ใครแต่ว่าแมนยูอ่ะ ชนะได้แค่4เสมอ1แล้วแพ้ไปแล้ว2นัดก่อนที่ฟอร์มของแบล็กเบิร์นเขาจะมาตกลงนิดนึงในเดือนตุลาคมครับ5นัดชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้2แต่ว่าที่สำคัญเลยคือเขากลับแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่แข่งในการแย่งแชมป์โดยตรงเนี่ยแหละ แต่พอมาถึงเดือนพฤศจิกายนต่อด้วยเดือนธันวาคมฟอร์มของแบล็กเบิร์นโรเวอร์คือแบบร้อนแรงมากๆเลยพวกเขาไม่แพ้ใครหลุดเสมอแค่นัดเดียวนอกนั้นชนะรวดนำเป็นจ่าฝูงส่วนแมนยูที่เริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็มาคืนฟอร์มหลังจากนั้นนะครับเดือนตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคม3เดือนแพ้2นัดเสมอ1และที่เหลือก็ชนะได้ทั้งหมดเลยและพอเรามองไปดูที่ตารางคะแนนหลังจากผ่านช่วงปีใหม่ไปแล้วมันสูสีกันมากๆเลยครับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงมีอยู่55คะแนนส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาตามมาเป็นอันดับที่2มีอยู่54คะแนนจนมาถึงในวันที่22มกราคมมันคือเกมที่ทั้งคู่จะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งในเกมแรกแมนยูสามารถบุกไปเอาชนะได้ที่อีวูดพาร์ค4-2และในนัดนี้พวกเขาก็จะได้กลับมาเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดมันเป็นเกมที่สำคัญมากๆครับเพราะว่าก่อนที่เกมนี้จะเริ่มแบล็กเบิร์นโรเวอร์มีคะแนนนำแมนยูถึง4คะแนนนั่นก็แปลว่าถ้าพวกเขาสามารถบุกมาเอาชนะแมนยูได้ที่โอลด์แทฟฟอร์ดพวกเขาจะมีคะแนนนำห่างถึง7คะแนนโอกาสการเป็นแชมป์มันจะสูงมากๆอลันเชียเลอร์ก็ได้ออกมาบอกว่าในตอนนั้นพวกเราไม่รู้สึกกดดันอะไรเลยทุกคนผ่อนคลายมากๆและถ้าดูจากฟอร์มการเล่นของพวกเราตลอด 2-3 เดือนหลังสุดมันทำให้พวกเรามั่นใจว่าพวกเรานั้นสามารถบุกไปเอาชนะพวกเขาได้ ผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคน พวกเขานั้นรู้อยู่แล้วว่าพวกเรานั้นต้องการมาที่นี่เพื่อคว้า 3 คะแนนกลับไป พวกเรานั้นพร้อมแล้วสำหรับเกมนี้ และแอนดี้โคลกองหน้าป้ายแดงที่เพิ่งย้ายเข้ามาร่วมทีมได้ในราคาที่เป็นสถิติ นักเตะสัญชาติอังกฤษที่แพงที่สุดในราคา 7 ล้านปอนด์เขาก็ได้ออกมาบอกว่ามันจะเป็นเกมที่ผมไม่มีวันลืมเลย ผมเพิ่งย้ายมาร่วมทีมได้แค่ 2 อาทิตย์ มันเป็นอะไรที่ใหม่มากๆ แต่ว่ามันเป็นการต่อสู้ของแชมเปี้ยนทั้ง 2 ทีมอย่างแท้จริง และอเล็กเฟอร์กูสันเขาก็ได้เล่นสงครามประสาทตามที่เขาถนัดเลยครับ เฟอร์กี้เขาก็ได้บอกว่าไม่แน่เหมือนกันนะ พวกเราอาจจะได้เห็นแบ็กเบิร์นเนี่ยเป็นเดวอนลอตตัวที่ 2 ก็ได้สำหรับเดวอนลอตนะครับมันก็คือม้าตัวหนึ่งอะครับที่อยู่ในสนามการแข่งขันเมื่อปี 1956 คือในตอนนั้นม้าตัวเนี่ยนำโด่งมาเป็นอันดับที่ 1 เลย แต่ว่าจู่ๆกล้ามเนื้อมันก็หมดแรงลงดื้อๆจนทำให้ท้องของม้าตัวนั้นอ่ะตกลงไปไถกับพื้นสนามแทน จนสุดท้ายมันก็โดนม้าตัวที่ตามมาเป็นอันดับที่ 2 วิ่งแซงเข้าเส้นชัยไป ซึ่งเฟอร์กี้เขาต้องการจะบอกว่าแบ็กเบิร์นก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน ใกล้จะเข้าเส้นชัยแล้ว ใกล้จะได้เป็นแชมป์แล้ว แต่เดี๋ยวก็จะหมดแรงไปดื้อๆและจะเป็นพวกเขาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สามารถคว้าแชมป์ไปครองได้ เคนนี่เดลกลิชเขาก็ได้ออกมาโต้ตอบอะครับ เขาบอกว่าเฟอร์กี้พูดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเดวอนลอตผมรู้และผมก็เข้าใจมันทุกอย่างนั่นแหละสำหรับผมการที่เราต้องพบเจอกับพวกเขา มันก็เป็นเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น มันยังมีเกมอื่นๆที่ใหญ่และก็สำคัญกว่าอีกมาก แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม เกมนี้ผมรู้ว่ามันจะเป็นเกมที่ดุเดือดแน่ๆ ผมรู้ว่าเรากำลังจะต้องเจอกับอะไร พวกเขานั้นเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม และสุดท้ายเกมนี้ก็จบลงด้วยชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากประตูชัยของเอริค คันโตนาในนาทีที่ 80 แมนยูก็ทำคะแนนไล่จี้เข้ามาเหลือเพียงแค่ 1 คะแนน แต่ว่าในอีก 3 วันต่อมาเนี่ย จุดพลิกผันของฤดูกาลนั้นมันก็ได้เกิดขึ้น และมันก็ได้กลายมาเป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนจะไม่มีวันลืมอย่างแน่นอน มันเป็นเหตุการณ์ที่ได้กลายมาเป็นตำนานของโลกฟุตบอลไปแล้ว มันก็คือเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซที่เซลเฮิร์ตพาร์คนั่นแหละครับ และสิ่งเดียวที่เรานึกออกได้จากเกมนั้น มันไม่ใช่เรื่องผลสกอร์การแข่งขัน มันไม่ใช่เรื่องของคนยิงประตู แต่มันคือกังฟูคิกของเอริค คันโตนา มันเกิดขึ้นในนาทีที่ 49 ครับ ในตอนที่ปีเตอร์ชไมเคิลเขาเตะบอลยาวขึ้นมาจากแดนหลัง และในระหว่างที่บอลมันลอยอยู่กลางอากาศอ่ะ จู่ๆเอริค คันโตนาก็ หันไปกระโดดเตะใส่บริเวณหน้าแข้งของริชาร์ดชอลและกรรมการก็เป่าปี๊ดวิ่งมาชูใบแดงไล่ออกจากสนามทันที ในระหว่างที่คันโตนากำลังเดินออกจากสนามนั่นแหละครับ เขาได้วิ่งไปกระโดดเตะใส่แฟนบอลของคริสตัลพาเลซคนหนึ่งที่ชื่อว่าแมทธิวไซมอน คือเรื่องมันมีอยู่ว่าแมทธิวไซมอนน่ะเขาได้วิ่งลงมาจากที่นั่งแถวด้านบนเลยที่ไกลถึง 11 แถว และก็ได้มาตะโกนอะไรบางอย่างใส่เอริค คันโตนาซึ่งพยานแถวนั้นน่ะส่วนมากแล้วเป็นแฟนบอลคริสตัลพาเลซเองเนี่ยแหละ เขาได้บอกว่าไซมอนได้ตะโกนด่าคันโตนาว่า fuck off your French motherfucker go back to your country คือถ้าจะให้แปลเป็นไทยแล้วอ่ะมันก็อาจจะได้ประมาณว่า ไอ้ฝรั่งเศสชาติชั่วไอ้คนฝรั่งเศสสารเลวกลับประเทศของมึงไปเลยไปประมาณนี้เนาะแต่ว่าในอีก2สัปดาห์ต่อมาเนี่ยตำรวจก็เรียกแมทธิวไซมอนไปสอบปากคำและเขาได้บอกว่าเขาไม่ได้ตะโกนอะไรแบบนั้นเลยเขาตะโกนใส่คันโตนาว่า off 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 3 ครั้งซึ่งคำว่า off เนี่ยเขาบอกว่าเขาหมายถึงคำว่า send off ก็คือการถูกไล่ออกนั่นเองแต่มันก็ไม่มีอะไรสามารถมายืนยันได้ครับว่าใครพูดโกหกและใครพูดจริงแต่ไม่ว่าจะพูดหรือจะตะโกนด่าว่าอะไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือคันโตนาวิ่งไปกระโดดถีบกังฟูคิกก่อนที่จะลุกขึ้นมาแล้วเหวี่ยงหมัดชกไปอีกทีหนึ่งโดยคันโตนาเขาเล็งไปที่ปลายคางของไซมอนแต่ว่าไม่รู้จะเรียกว่าโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่เพราะว่ามันไม่โดน และการกระทำของเอริคคันโตนาในครั้งนี้มันก็ทำให้คันโตนาเขาถูกลงโทษตัดสินจำคุกเป็นเวลา2สัปดาห์เพราะว่าโทษในครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายและเขาก็ถูกสั่งให้ไปทำงานรับใช้สังคมเป็นเวลา120ชั่วโมงก่อนที่จะถูกสั่งปรับเงินอีก 20,000 ปอนด์แต่บทลงโทษมันก็ยังไม่จบแค่นี้ครับเพราะสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขารู้ดีว่าเดี๋ยวมันต้องมีบทลงโทษจากทาง FA มาอีกพวกเขาก็เลยชิงประกาศตัดหน้าไปเลยในเวลาไม่ถึง24ชั่วโมงหลังเกิดเรื่องเนี่ยว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าพวกเขาจะมีการลงโทษเอริคคันโตนาด้วยการแบนไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับเกมการแข่งขันเป็นระยะเวลา4เดือนหรือจนจบฤดูกาลนี้เพียงแต่ว่า FA รู้สึกว่าโทษ4เดือนที่แมนยูลงโทษให้เนี่ยมันน้อยเกินไปพวกเขาก็เลยประกาศเพิ่มโทษให้หนักขึ้นมากกว่าเท่าตัวจาก4เดือนมันก็กลายเป็น9เดือนแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ยังมีเรื่องที่โชคดีอยู่เนาะเพราะว่าไอ้บทลงโทษของตำรวจที่สั่งจำคุก2สัปดาห์มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาสามารถประกันตัวออกมาได้ในช่วงที่ติดโทษแบน9เดือนเอริคคันโตนาได้กลับไปอยู่ที่บ้านในฝรั่งเศสพวกบรรดานักข่าวก็คอยตามไปเพื่อขอพูดคุยอยากจะสอบถามถึงเหตุผลแล้วก็แรงจูงใจแต่ว่าคำตอบที่พวกเขาได้รับจากเอริคคันโตนามันก็คือเมื่อนกนางนวลบินตามชาวประมงก็เพราะว่าพวกมันคิดว่ามันจะมีปลาซาดีนมากมายถูกโยนลงสู่ทะเลคือมันเรียกว่านักข่าวไม่ว่าจะชาติอะไรก็แล้วแต่ที่บุกไปทำข่าวอ่ะงงกันหมดเลยครับแบบมันพูดอะไรของมันวะ แล้วเวลามันก็ผ่านมาเป็น10ปีเหมือนกันนะครับประโยคของเอริคคันโตนาก็ถูกหยิบยกมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีการวิเคราะห์ว่ามันหมายความว่ายังไงกันแน่และมันก็สรุปได้ว่าคำว่านกนางนวลน่ะคันโตนาเขาหมายถึงนักข่าวชาวประมงเขาก็หมายถึงตัวของเขาเองก็คือตัวของเอริคคันโตนาปลาซาดีนก็คือข่าวคำพูดข้อเท็จจริงต่างๆแล้วพอเราเอาความหมายของแต่ละคำไปใส่แทนที่แล้วมันก็จะได้ความหมายประมาณว่านักข่าวคอยเดินตามเอริคคันโตนาก็เพราะว่าพวกมันคิดว่ามันจะมีข่าวคำพูดข้อเท็จจริงมากมายถูกโยนลงไปบนหน้าสื่อหนังสือพิมพ์แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้อะไรครับเพราะว่าชาวประมงเขาไม่ได้โยนปลาลงทะเลและในปี 2011 มันก็เป็นครั้งแรกที่เอริคคันโตนาได้ออกมาพูดถึงเหตุการณ์กังฟูคิกผ่านทางรายการ Football Focus คือในรายการพิธีกรเขาก็ได้ถามเอริคคันโตนาว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคุณในตอนที่ยังเป็นนักเตะมันคือช่วงไหน และคันโตน่าเขาก็ได้ตอบออกมาว่ามันคือช่วงเวลาที่ผมนั้นได้กระโดดเตะใส่ไอเด็กอันธพาลคนหนึ่งที่เซลเฮิร์สพาร์คเพราะว่าไอคนประเภทนี้มันไม่ควรจะมีอยู่ในเกมฟุตบอลผมรู้ว่ามีผู้คนหลายคนที่เบื่อกลุ่มคนพวกนี้และผมก็รู้ว่าในบางครั้งพวกเขาก็อยากที่จะกระโดดเตะพวกมันสักครั้งแต่เขาแค่ไม่กล้าหรือไม่ก็อาจจะทำไม่ได้ผมก็เลยได้กลายมาเป็นตัวแทนของพวกเขาผมได้ทำให้พวกเขามีความสุขและผมก็รู้ว่าพวกเขาต้องมีความสุขแน่ๆและมันก็เหมือนกับว่าผมนั้นได้มอบความอิสระเสรีภาพให้กับพวกเขาแล้วและพิธีกรก็ถึงกับงงเลยนะครับแบบนี้ก็ได้เหรอวะและคันโตน่าเขาก็ยังพูดต่อเนาะความผิดพลาดอย่างเดียวของผมในวันนั้นก็คือผมควรจะเตะเขาให้แรงขึ้นหรือไม่ก็หมัดของผมก็ควรที่จะไปโดนที่ปลายคางของเขาผมนั้นไม่เสียใจเลยมันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่ผมนั้นเป็นตัวของตัวเองและในปี 2017 ลี ชาร์ปที่เป็นหนึ่งในนักเตะของทีมชุดนั้นเขาก็ได้ออกมาบอกว่าเกมในวันนั้นมันเป็นผลการแข่งขันที่ย่ำแย่มากๆสำหรับพวกเราแน่นอนผู้จัดการทีมเขาไม่พอใจนักเตะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นพวกเราก็เลยเลือกที่จะเดินไปขอบคุณแฟนๆเพื่อซื้อเวลาให้ได้สัก 5-10 นาทีแต่เหตุผลที่แท้จริงแล้วพวกเราไม่ได้อยากจะเดินไปขอบคุณแฟนบอลหรอกพวกเรานั้นทำไปเพื่อต้องการให้เฟอร์กูสันได้สงบสติอารมณ์ลงสักนิดหน่อยก่อนก็ยังดีก่อนที่อเล็กซ์เฟอร์กูสันจะเดินเข้ามาในห้องแต่งตัวหลังจบเกมครับหน้าแดงโกรธสุด ปิดประตูดังปังถอดสูทออกแล้วก็ถกแขนเสื้อขึ้นแก้วกาแฟจานแซนด์วิชบินปลิวว่อนทั่วห้องเลยแซนด์วิชไข่ลอยมาอยู่ที่คอของลีชาร์ปนักเตะทุกคนโดนด่ายับไปหมด ลีชาร์ปบอกว่าเขาคิดในใจแล้วคันโตน่ามึงซวยแล้วมึงแม่งโดนแน่ๆอเล็กซ์เฟอร์กูสันก็ไล่ด่าทีละคนเลยครับ fucking Pallister มึงเป็นกองหลังห่าอะไรวะทำไมหม่งบอลไม่ได้เสียบสกัด tackle ก็ไม่ได้ fucking Ince มึงหายหัวไปไหนวะตอนที่อยู่ในสนาม fucking Sharpie ทำไมมึงวิ่งช้าขนาดนี้วะยายกูยังวิ่งเร็วกว่ามึงอีกพวกมึงทุกคนแม่งห่วยชิบหายเลยวะพวกมึงมองไปที่ประวัติศาสตร์ของสโมสรแฟนบอลที่เดินทางมาเชียร์พวกมึงและฟอร์มการเล่นของพวกมึงมันห่วยแบบรับไม่ได้วะและพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าพวกมึงไม่ต้องพักกูจะให้พวกมึงวิ่งจนไข่หลุดออกมาเลยและเอริกคุณจะไปทำอะไรในสนามแบบนั้นไม่ได้นะเจ้าลูกชาย คืออันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าคำพูดของลีชาร์ปอ่ะมันไม่ใช่เรื่องราวที่ผมได้มาจากในหนังสือนะครับคือมันเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆประมาณ1นาทีกว่าๆเนาะที่แบบลีชาร์ปเขาได้ไปพูดในงานอะไรสักงานหนึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าลีชาร์ปเขา เล่นมุกหรือเปล่าเนาะแต่พอฟังจบนะครับมันเป็นเรื่องที่แบบตลกฮามากๆอ่ะ ก็เอามาเล่าให้ฟังกันนะครับแต่ว่าผมอยากจะใส่ดอกจันโตโตๆเลยว่ามันเป็นข้อมูลที่ผมไม่ได้เจอจากในหนังสือนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความจริงหรือลีชาร์ปแค่เล่นมุกกันแน่เนาะ และจากการที่เอริค คันโตนาเขาโดนแบนนั่นแหละครับมันก็เลยส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงแม้ว่าพวกเขาจะทำพลาดเองด้วยแหละที่ไม่สามารถเอาชนะเวสต์แฮมได้ในนัดสุดท้ายทั้งที่แบล็กเบิร์นโรเวอร์บุกไปแพ้ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์แล้วก็ตามแต่มันก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยครับว่าช่วงเวลา 4 เดือนที่เอริค คันโตนาเขาหายไปความพ่ายแพ้ 2 นัดและผลเสมอ 4 นัดที่เกิดขึ้นพวกเขาอาจจะเปลี่ยนผลการแข่งขันจากแพ้เป็นเสมอหรือว่าเสมอเป็นชนะได้สักนัดหนึ่งและถ้าทำได้มันก็หมายความว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแทนแบล็กเบิร์นโรเวอร์ในฤดูกาลนั้น และในช่วงปิดฤดูกาลครับอเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็ได้นั่งลงพูดคุยกับมาร์ติน เอ็ดเวิร์ดโดยที่เฟอร์กูสันเขาได้บอกว่าผมจะขายสปาร์กี้ อินซี่ และก็แคนเชลสกี้ออกจากทีมมาร์ติน เอ็ดเวิร์ดก็ได้ทำหน้างงใส่เลยครับและก็ถามออกมาว่าแล้วคุณอยากจะได้ใครมาแทนล่ะเพราะคุณขายนักเตะแก่ๆออกจากทีมไป3คนและจะทดแทนด้วยเด็กอายุน้อยๆมันก็จะทำให้การเงินของสโมสรนี้มีโอกาสที่จะติดลบได้ในปีนี้แต่อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็ได้ตอบกลับไปครับผมไม่ต้องการใครมาแทนเลยแม้แต่คนเดียวคุณรู้ใช่ไหมที่พวกเรามีนักเตะจากอะคาเดมี่ที่ดีหลายคน มาร์ติน เอ็ดเวิร์ดก็ตอบกลับไปว่าใช่ผมรู้อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็ตอบกลับไปสั้นๆครับนั่นแหละ เด็กๆพวกนั้นเขาพร้อมแล้ว คือต้องบอกว่าหนังสือประวัติผู้จัดการทีมแล้วก็นักเตะทุกคนที่ผมอ่านมา ปกติมันก็จะมีแต่เรื่องราวซึ้งๆกินใจเรียกน้ำตาทำให้เสียน้ำตาหรืออาจจะทำให้เราตื่นเต้นกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตแบบเฮ้ยตอนนั้นมันเจ๋งจริงๆว่ะอะไรประมาณนั้น แต่ว่าเรื่องราวของเซอร์อเล็กในคลิปเนี่ยเป็นเรื่องเดียวเลยอะที่ผมแบบอ่านแล้วตลกโคตรตลกเลยอะ แล้วพอผมเอาคลิปของ ลี ชาร์ปเข้ามารวมอยู่ด้วยนะผมแบบโอ้โหผมโคตรชอบเลยแบบ story ของคันโตน่ากังฟูคิกนี่แบบสุดยอดอะโคตรฮาก็หวังว่าทุกคนจะชอบเหมือนกันนะครับแล้วยังไงก็ถ้าชื่นชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมด้วยนะครับแล้วก็เรื่องราวของอเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยยังอีกยาว มากๆผมก็ไม่คิดว่ามันจะยาวขนาดนี้แต่ก็เอาเป็นว่าจะทำให้จนจบนะครับยังไงก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ